ฮัลโหลค่ะ ว่าไงจ๊ะ แฟลชไดรฟ์เหรออันไหนอะ สีดำ มันวางอยู่ตรงไหนอะ โอเค ค่ะได้ค่ะ โอ้ ว้าว แฟลชไดรฟ์
1 hour later.
โอ้ย เจอแล้ว โต๊ะแม่งโคตรรก
ขอบคุณครับ
นี่จ้ะ โต๊ะรกมาก
ลบตรงไหน
ทุกตรงเลย
ไม่มีมันอยู่หน้าคอมไงอยู่หน้าคอม
หน้าคอมไหนก่อน
ก็หน้าคอมไง
หาเป็นชั่วโมง
มันไม่ลก
มันรกจ้ะ
มันไม่ลก
นี่มาดูนี่จะพาไปดูอันนี้
ไม่ลกที่โต๊ะมันลกตรงไหน
เนี่ยโต๊ะสะอาดต้องเป็นแบบนี้เข้าใจไหม
ก็ปกติ
นี่คือเป็นระเบียบเรียบร้อยตัดภาพไปที่โต๊ะนะ
ไม่รกที่โต๊ะก็ไม่รกเลยมันหาได้เนี่ยเห็นไหม
อันนั้นเขาเรียก รก มันรก บ้านกูเรียกรก
จ้ะ
โอเค